ผมไลฟ์ใน YouTube ขี้เกียจ
ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวผมแชร์ให้คุณแล้วกัน
หวานเจี๊ยบ
ส่งมาให้ล้าใน YouTube เอ้ยในนั่นอะ Discord อะ กูวันนี้แบบตัดทุเรียนกูร้อนจัดเนี่ยกลับบ้านมากูแค่จะแบบไถเปิดข้าง ไถเพลินไปหน่อยเนี่ยเลยโกน skinhead แม่งไง สนใจให้กูตัดผมให้วะเพื่อน
ถึงเดี๋ยววะ ใจเย็น
นัดมึงต้องแบบดิ่งหน้าลงแล้วก็กดถอยหลังอะ ไม่ใช่ดิ่งดิ่งหน้าลงโอเคนั่นแหละตรงนี้แล้วกันเนาะ
ไม่ถึงวะเออเออ เดี๋ยวหารถไปนู่นก็ได้
โอเค มึงอยู่งั้นแหละเดี๋ยวกูลงบ้านนี้
เอ้ยทำไมบ้านที่ติ๊กได้อยู่
ก็มีแต่ลิงที่เอากูลง แล้วก็มีเธอนั้นที่ทำให้ผมเสียทรง มีแต่ลิบมีแต่ลิบ
เอ้ยอยากบ้านแม่งไปไงวะ
โอ้ my god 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 กูโดนกินกูโดนกิน
ปืนช่วยเลยนะปืน
กูโดนเกลียนไอ้เหี้ยพวกแม่งเกลียนกูแล้วไอ้สัส
รอดปะ
รอดรอดรอด แม่งมาลากกูเลย
ไม่เห็นใครเลยวะเอ็ม
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านกูระวังระวัง
อ๋อนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี่ที่ mark ที่ mark สองตัวสองตัวสองตัว
เออ มันวิ่งอยู่รอบบ้านกู
เออนั่นแหละสองตัวเลยเอ็ม
เออกูย่องอยู่
มันวิ่งผ่านหน้ามึงไปมั้งทีแรกอะ
เออ
ที่กูเห็นนะ สองตัวนะระวัง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
กูช่วยมึงไม่ได้นะ
โอเค
ไกลเกิน
ไอ้เหี้ยกูน็อกทำไมปืนกูมันยิงไม่โดนเลยวะ
หวานเจี๊ยบ
ไม่เย็ด มันซ้ำกูแล้วมันซ้ำกูแล้วเอ้ยมันไม่ซ้ำมันช่วยเพื่อนมันซ้ำ โอ้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บบูชิปเอา
โอเคบื้อ มันรู้ศพกูอยู่เพื่อน ไอ้เหี้ยแม่งเอาเสื้อผ้ากูไป ไอ้เหี้ยแม่งเอาเสื้อผ้ากูไป เล่นเลยได้ไม่ต้องชุบกูหรอก อ๋อใกล้ๆกันนี่หว่า นั่นน่ะวิ่งอยู่อ่ะวิ่งอยู่เห็นปะเห็นปะเห็นปะสองคนอ่ะไอ้นัท
เห็นแล้ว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 
มันเห็นมึงแล้วมันเห็นมึงแล้วมันเห็นมึงแล้ว เนินบังว่ะเฮียเนินบัง นั่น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 ซ้ายซ้ายซ้ายบนบ้านบนบ้านตรงบ้าน โอ้ยเฮียกำแพงไปรูหมดแล้ว สวยเพื่อนเฮ้ยสวย ตรงหัววะ
ตัวหน่องยิงกูจนโดนได้นะไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหาย ใครยิงวะ ที่เราไม่จบที่50ถือว่าเราไม่เฟี้ยว
กำลังโตอยู่ในห้องครัว อาดิดาสมันเหมาะกับกูอะไม่ต้องกลัว
มึงปรับภาพอะไรอะ very low หรือว่า low อย่างเดียว ฮะเจอา
เฮ้ยโดดดิเอฟ อย่าลืมเลย โดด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 
กูตามมึงอยู่
แล้วกูดิ่งลงเลย เดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเดี๋ยวกูไปฟาร์มตรงนู้นเอง
โอเคเพื่อน มีคนด้วยวะ
โอ้โหเหี้ยกูยังไม่ถึงตีกูยังไม่ถึงพื้นเลย
มีคนนึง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 บ้านฝั่งตรงข้าม
กับมึงเหรอ
บ้านฝั่งตรงข้ามบ้านสามหลังอะ
อ๋อสามหลังอะนะ
เออ โอ้ยเหี้ยแม่งหลอกกูเลยสัตว์ ไอ้กูเจอแน่ชิบหาย แม่งขึ้นบ้านมันวิ่งขึ้นบ้านบนเขาละ ไปเอาแม่งวะบ้านบนเขาอะเขาปูดอะ
เพื่อนเพื่อน กูยังไม่มีปืนไอ auto เลย
มึงอยู่ไหนอะเพื่อน
กูอยู่บ้านนี้เหมือนเดิม
นั่นเหรอ
แป๊บนึงนะเพื่อนกูกำลังสับสนกับชีวิตอยู่ ว่ากู จะเล่นปืนไหนดี
เดี๋ยวกูไปหามึงก็ได้เพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกำลังไปละ
กูว่าถึง บ้านมันจะถึงบ้านนี่ละ มึงมารับกูก็ได้ เดี๋ยวขึ้นไปขอบวงกันไอ้กลางวงอะ สักบ้านแถวนี้ไหม หรือว่าจะบ้านแถวนี้
ได้ มึงมีปูนไกลยัง
มีแล้วมีแล้วมีคูณสี่แล้ว มึงขับอะไรมาเรือเหรอ
แมงกะไซ
เอ้า กูอยู่ มึงขับไปไหนอะ ขับไปไหนเพื่อน เสียงมอไซค์ว่ะ
ยิงดิยิงดิ
ปัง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  เลยเลยเอ้ยจะไปไหนอะไม่รับกูลือ ไม่บนที่ชุบแม่งยิงเดือดว่ะ
ไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้แต่แม่งขึ้นไปเอามันยากจัดวะวะมุมนั้นอะที่เราเคยไปอะจำได้ปะ
อืมใช่
เราจะไปไหนนะ
เราจะไปหมู่บ้านที่กูติ๊ก
ในหมู่บ้านนี้ปะล่ะ อ๋อได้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 
ได้หมู่บ้านนั้นก็ได้ใกล้ๆดี
เออ เนาะ ต้องเดินไปนะ
ได้
เอารถขึ้นไปแล้วแม่งเสี่ยง
เดี๋ยวจบตอนนี้ก็ไปแล้วนะเพื่อน แม่ง
โอเค
วันนี้ นอนน้อยแล้วตัดทุเรียนมา
โอเคได้หมดอะ
หัวจะหมุน คนที่เขาตอบแชทเราไว้นี่คือเขาว่างหรือว่าเขาอยากคุยหรือว่าเขา อะไรวะ
ก็อาจจะอยากคุย ว่างก็ส่วนหนึ่ง ไม่หรอกไอ้เหี้ยคนไม่ว่างก็ถ้าอยากคุยก็ตอบไวแหละ
เขินแป๊บ มึงจะเล่นเกมอื่นบ้างปะแบบมีอะไรมีเกมอะไรอยากเล่นบ้างไหม
ไม่รู้วะวาโลปะ
โอ้ยวาโลเฮียหนักกว่า PUBG อีก
<laughs> ไอ้เหี้ยกูไปเล่น Minecraft กูต้องอัปเดตก่อนอะ
มึงใช้ปืนอะไรเคาะอ่ะปืนเคาะอ่ะ
QVZ เอ้ยอะไรวะ เออ QBU
มาเอาไอ้นี่
อะไรอะ
เอิ่ม ไอ้จุกเก็บเสียง
มา
ใครบินเฮียขึ้นมาวะสัตว์ กูเหรอแม่ง มีรถมามีรถมา
นี่นะ
เฮ้ยมันโดดขึ้นบนเขาเว้ยนัดบวกเปล่า มันขึ้นเขามันเว้ย
เออ
บอกว่าเดือดไหม อยากไปปะไปดิ
ไปดิ เผื่อจะได้กินกงกินไก่เขาบ้าง
ไอ้ชื่อวงเล็บนำหน้านี่มันคืออะไรแคนเหรอ
น่าจะ
อยากมีบ้างมาแบบ MITH อะไรเงี้ย
<laughs> มันจะขึ้นจริงเหรอวะ
จริง เฮ้ยมีคนมีคน
เฮ้ยหน้ากู
โอ้โหเฮียเจ็บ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  เจ็บมึงก็เจ็บสโมกเลย เฮ้ยมันระเบิดมาโอเคไม่โดนไม่โดน
คานมาหากูได้ปะ
มันจะยัดมันจะยัด มันจะยัดมันจะยัดมึงสู้ก่อน สวย ตรงร่องตรงร่องอีกตัวร่องอีกตัวร่องอีกตัว
โอ้ยเอ้ย
<laughs>
ทำไมกูซ้ำมันไม่ตายวะ
เฮ้ยมันเล่นปืนอะไรอ่ะไม่เล่นอ๋อ QVZ นึกว่ากอซ่า
โอ้ยทำไมกูซ้ำมันไม่ตายวะ
โอ้ย
กูกะซ้ำเอาเพื่อนมันไปด้วยเลยเนี่ย
เพื่อนกูตายเพื่อนมันก็ต้องตายใช่ไหม
เออ อี
กูยิงแม่งโคตรอึดเลยอ่ะ
อี เออทำไมมันอึดจังวะ
เออ
เกาะสามเหรอ
คงงั้นละมั้ง โอเคกูไปก่อนเพื่อนพักก่อน
โอเคโอเคเจอกันเจอกัน
ครับเจอกัน เหนื่อยวะเฮีย